วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องกังวลนะคะ มีเรื่องกังวลคิดหนักคิดมากเรื่องการเงินนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพ หลายๆคนรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ อยากจะไปจำศีลอยากจะไปบวชนะคะ อยากจะไปจำศีลภาวนา หรืออยากจะไปบวชไปทำสมาธินะคะ บางคนอยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมไปศึกษาไปเรียนต่อนะคะ หาข้อมูลนะคะ หาข้อมูลทำธุรกิจหรือการเรียนนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ในช่วงนี้ระวังนิดหนึ่งนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะไม่สบายนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหา มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงินค่อนข้างโดดเด่น จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับการเงินนะคะ เข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 211 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ